กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ มรดกพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ วันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ ครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ไปบุกลังร้านทองเก่ามานะครับ อ่าได้ไปบุกลังร้านทองเก่ามานะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ ถ้าสนใจองค์ไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ครับ อ่า นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ พี่ดูเนื้อนี่ มีคราบแบบคราบกุคราบอะไรด้วยนะครับ นี่ เนื้อเก่ามากนะครับ มีเกล็ดทะลุซุ้มนิดๆเลยนะครับ ดูนี่ นี่ดูซุ้มนะครับ เป็นวัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ ซุ้มหนาใหญ่นะครับ แล้วก็แบบดูนี่ความเก่านะครับ เป็นพระเจ้าของร้านทองเก่านะครับ เป็นพระเจ้าของร้านทองเก่านะครับ นี่ นะครับ เสื้อสายจีนนะ เสื้อสายจีนนะครับ นี่ นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า พิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ นี่นี่ครับพี่ นี่ดูเม็ดมวลสารนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับ นะครับ ถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะครับ องค์นี้จะออกไปทางเนื้อนวะนะครับ พี่ นะครับ เลขนะครับ สามสองศูนย์นะพี่ เลขสามสองศูนย์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เบตงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดเบตงนะครับพี่ๆนี่นะครับยาขัดเดิมๆเลยนะครับยาขัดเดิมๆแดงๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับเป็นเหรียญ หนุนเงินหนุนทองนะครับ หมุนเงินหมุนทองนะครับ นี่นะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่ครับได้มาหนึ่งเหรียญนะครับคมๆสวยๆเลยนะครับ ได้มาหนึ่งเหรียญคมๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับมีโค้ด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมะนะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยเดิมเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ นะครับถ้าที่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับรายการที่สามนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่สี่เป็นพระ เขาเรียกว่าพระปิลันนะครับพระปิลันนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะพี่องค์นี้นะครับนี่นะครับเนื้อเก่ามากนะครับ นี่นะครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับองค์นี้นะครับ พระปิลันนะครับพี่พระปิลันนะองค์นี้องค์นี้มีคราบกุด้วยนะครับพี่ ครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่นะครับเก่าสวยเดิมนะครับพี่นะสวยเดิมเลยนะครับดูเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อมานะครับรายการที่ห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ สองสี่เก้าเจ็ด นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็โรยผงแร่นะครับเป็นแร่นะครับเม็ดดำๆนะครับ นี่ครับหลังพุนๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูง่ายเลยนะครับ อ่าหลังเก่าๆแบบนี้นะครับดูง่ายเลยนะครับ เนี่ยครับหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับด้านข้างด้านไม่ใช่ด้านข้างนะครับด้านล่างนะครับ เป็นการ สอดพระขึ้นมานะครับเวลากดพินแล้วเขาจะใช้ก้านธูปเสียบเข้าขึ้นไปแล้วก็งัดออกมานะครับ นี่นะครับ นะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะดูสังกติดี นะครับคมชัดเลยนะครับสังกตินะ นะครับนี่นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับวันนี้นะครับก็ได้เหรียญนี้นะครับพี่ เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับเหรียญห่วงในตัวนะครับและที่สำคัญนะครับสภาพสวยมากนะครับ นะครับสภาพนี้สภาพสวยเลยนะครับเพราะว่ายังมีกระไหล่ทองติดอยู่นะครับพี่พี เอฟ ซี นี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับเป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับ มีสองแบบนะครับมีทั้งแบบห่วงเชื่อมกับห่วงในตัวนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็มีรอยจานนะครับเป็นเขาเรียกจานยันแบบคล้ายๆยันน้ำเต้านะครับพี่นี่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามานะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะ ต่อมานะครับต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกอุปชาวัดอะไรเดี๋ยวนะ ไม่ชัดเลย ที่ระลึกอุปชาวัด วัดอะไรเนี่ย บ้านทวนหรือเปล่าพี่ น่าจะเป็นเหรียญบ้านทวน เหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะพี่เนาะน่าจะใช่นะ เนี่ยเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับเนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ นะครับพี่ดูนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่ามากเลยนะครับนี่ นี่เหรียญหล่อโบราณนะครับดูข้างนี่มีการ นี่เขาเรียกว่าเลื่อยแต่งเนี่ย เก็บตะไบนี่ครับ เนี่ยเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับพี่นะนะครับได้เหรียญนี้มานะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ นะครับต่อมานะครับก็ได้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะ อ่าวันนี้ได้รูปหล่อหลวงพ่อจาดมาด้วยนะครับนี่ นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับ วัดบางกระเบานะครับ เป็นเนื้อ อ่า โลหะผสมนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผิวพรรณวรรณะโลหะนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่นะเก่าถึงยุคนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับก็มีการต่อโค้ดนะครับกำกับนะครับ ว่าเป็นตระกูลของตระกูลสวัสดีผ่องสกุลนะครับเป็นหลวงพ่อจาดนะ นะครับถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ต่อมานะครับก็ได้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นะครับเป็นหลวงพ่อกวยโพเจ็ดใบนะครับโพเจ็ดใบนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นด้านหลังพระแม่ธรณีนะครับ นี่นะครับ นี่สวยเลยนะครับ หน้าตาติดชัดเลยนะครับ พี่ๆนี่นะครับ ดูใบโพนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นรอยปั๊มนะครับ เป็นพระแม่ธรณีนะครับ สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมามาชมพระรอดนะครับ พระรอดนะครับ พระรอดลำพูนนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ดูนี่เส้นน้ำตกสวยๆเลยนะครับนี่ อ่า เส้นน้ำตกสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระรอดลำพูนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าสนใจนะครับ นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีส่งถึงต่างประเทศนะครับ ทุกทุกประเทศเลยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับ อ่า ถ้าพี่พี เอฟ ซี ดูอยู่นะ อยากให้ส่งพระไปที่ต่างประเทศก็ส่งได้นะครับ นะครับ พระรอดนะครับ องค์นี้เป็นพระรอดนะครับ ได้มาหนึ่งองค์นะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้เหรียญเก่ามานะพี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมเลยนะครับ นะครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมเขียนว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ วัดบางว่านะครับนี่ เขียนว่าวางว่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เป็นเหรียญทองแดงเก่าเลยนะครับ พี่ พี่ดูเนื้อทองแดงนะครับนี่ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ วัดบางว่านะครับ นี่เป็นเส้นขนแมววิ่งอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณนะครับ น่าจะ ออกพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้พระผงสุพรรณมานะครับ วันนี้ นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับ อ่าเป็นเนื้อดินนะพี่นะ เป็นเนื้อดินผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ หน้าตาติดชัดอยู่นะครับ นี่มีคราบลาคราบอะไรขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับพี่นะ นะครับ แต่ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะ ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะ นะ แต่องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับพี่ นี่นะครับ มีแค่สองหน้านะครับ นี่ นี่นะครับ อกนูนใหญ่นะครับ ดูนะครับ เนื้อหามวลสารนี่แบบ งดงามเลยนะพี่นะนี่ดูผิวพระแบบสวยงดงามเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็เป็นรอยปาดด้วยตอกนะครับโบราณโบราณครับ ด้านหลังก็เป็นลายนิ้วมือแบบนี้นะครับเป็นนิ้วมือคนโบราณนะครับนิ้วมือใหญ่นะ นะครับฝากด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี ถ้าชอบนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระผงสุพรรณนะครับ ต่อมานะครับวันนี้ก็ได้เหรียญเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นะครับองค์นี้สภาพสวยนะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ พี่ พี เอฟ ซี ดูนะครับเป็นเนื้อวันนะโลหะนะครับ นะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับเขาใช้มาแบบนี้เลยนะครับใช้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย เนี่ยพี่ดูดีเนี่ย นะครับอาจจะเป็นแบบรอยสึกบ้างอะไรบ้างนะครับก็ธรรมชาตินะครับ นะครับธรรมชาตินะครับ เนี่ยเก่าสวยเดิมเลยนะครับ นะครับสวยสวย ต่อมานะครับต่อมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับพี่เป็นเนื้อชินเก่านะครับเป็นหลังแบบด้วยนะครับเป็นเนื้อชินเก่าหลังแบบนะครับ และเป็นการเลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับ เนี่ย เป็นชินเก่านะครับเป็นพระพุทธนะครับเป็นพระพุทธชินราชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย นะครับเก่าๆเลยนะครับแล้วก็มีการเลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ห่วงเชื่อมด้วยนะครับนี่ เป็นการเลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับ นี่นะครับเป็นของตระกูลที่อยู่ร้านทองเก่านะครับตระกูลร้านทองเก่านะครับ อ่าถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับนี่ นะครับพระของตระกูลนี้นะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับมีคราบไข นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็ได้เหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ ไม่ใช่เขาเรียกเรียกว่าเหรียญดอกจิกนะครับเหรียญพระครูลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ สองสี่แปดสี่นะครับ นี่นะครับเหรียญพระครูลุ่งสองสี่แปดสี่วัดท่ากระบือนะครับ นี่นะครับถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเหรียญพระครูลุ่งนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับพศสองสี่แปดสี่นะครับด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้พระซุ้มกอนะครับจังหวัดกำแพงเพชรมานะครับหนึ่งองค์นะครับพระซุ้มกอนะครับ แร่มะขามงามตราตึงเลยนะครับ นี่นะครับแร่มะขามสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ วงแขนใหญ่มากนะครับองค์นี้นะครับลึกนะครับ นี่ลึกเลยนะครับดูหน่อย โอ้โหสวยนะครับล่ำบึกเลยนะพี่นะ ล่ำบึกเลยนะนี่แร่มะขามสวยๆเลยนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ ดูด้านหลังนะครับปาดด้วยตอกนะครับนี่ดูนี่ โอ้โห ปึกเลยนะเก่าปึกเลยนะพี่นี่โอ้โหสวยจริงๆ นี่แร่มะขามสวยนะครับ พี่องค์นี้นะสวยจริงนะเก่าปึกเลยนะครับ แล้วก็ได้เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับ เม็ดนี้นะครับ ขอบอกได้เลยว่าจี๊ดสุดๆนะครับพี่จี๊ดสุดๆเลยนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวได้ส่องให้ชมเนี่ยจี๊ดจี๊ดเลยนะนี่ดูรักเก่าๆเลยเนี่ยพี่โอ้โห นี่พี่ดูนี่ รักแท้นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตามหาที่ไหนเลยนะครับ นี่นะครับ ผมมีนะรักแท้นะ นะครับใครอยากได้รักแท้นะครับ นี่นะครับ เบี้ยเบี้ยแก้องค์นี้นะครับ ดูเลยครับพี่นี่โอ้โห เก่าจัดนะครับ เก่าจัดนะครับ เนื้อเก่าจัดเลยนะครับ พี่นะ มันแพรบเลยนะเนี่ย เนี่ยรักเก่านะครับ เนี่ย สวยจริงๆนะพี่นะครับ เนี่ยพี่ดูดิเนี่ย โอ้โห เก่าจริงๆนะองค์นี้นะครับ พี่ดูนี่ นี่ครับใครที่ตามหารักแท้อยู่นะครับ องค์นี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ พี่นี่ เก่าๆแห้งๆแบบสวยจริงๆอ่ะอ่ะ ดูสิเนี่ยรักเก่าๆเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ยอือหือสวยจัด นี่พี่ดูนี่เอา เนี่ยดูสิเนี่ยแดงแป๊ดเลยเนี่ยรักเนี่ย อือหือ สวยจริงสวยจริงพี่ลูกนี้สวยจริง เนี่ยดูสิเนี่ยเอา เนี่ยไม่สวยให้ตบปากเลยนะพี่เนี่ยเอาดูสิเนี่ยเอา สวยจริงๆพี่นะเบี้ยหลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขย่า เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในนะเหมือนคล้ายๆเหมือนมีน้ำจุบยับจุบยับอยู่ข้างในนะ อ่านะครับน่าจะฝังประหลอดด้วยนะครับนี่นะครับ ของดีเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเก่าจริงๆนะเก่าจริงๆนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับ วันนี้นะครับก็ได้เป็นรูปหล่อชินราชนะครับเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับพศการสร้างนะครับสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ สร้างที่วัดสุทัศน์นะครับสร้างที่วัดสุทัศน์นะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นอินโดจีนนะครับ นะครับหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีนะครับได้ปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ จาดจงคงอีนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดเกจินะครับปลุกเสกองค์นี้นะครับ แต่องค์นี้นะครับไม่มีไม่ได้ต่อโค้ดนะครับองค์นี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับแต่เป็นเนื้อพระที่แท้ดูง่ายนะครับดูนะครับนี่ นะครับเป็นเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับหน้าเสาห้านะครับแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆนะครับสวยเดิมนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ สร้างแจกทหารนะครับ ไปรบนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ รุ่นอินโดจีนนะ นะครับ ประวัตินะครับก็ประวัติเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ก็บ้างก็ว่ากันว่ายิงแล้วไม่ตายนะครับ ยิงแล้วก็ลุก ลุกไปไปยิงกับ ข้าศึกต่อนะครับ ในสมัยนั้นนะ นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นพระต้นตระกูลเขาเลยนะครับ นี่เขาบอกมานะ เป็นพระชัยนะครับ พระชัย นะครับ พระชัยบุทองนะครับ พระชัยบุบุทองคำนะครับ นี่นี่ นะครับ เป็นพระต้นตระกูลเก่าๆเขาเลยนะครับ นี่เป็นพระชัยโบราณเลยนะครับ พระชัยบุทองนะ ผมแกะให้ดูนะพี่ๆ นะครับเขาเก็บมาอย่างนี้เลยนะ สวยนะพี่เป็นพระชัยบุทองนะครับ นี่ พระชัยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นพระชัยที่ไหนนะครับ แต่เป็นพระชัยน่าจะเป็นสมัย โบราณนะน่าจะเป็นพระบุชัยสมัยโบราณนะครับ เสียวล่วงอะที่พี่เนี่ย นะครับเสียวมันล่วงองค์เล็กนะครับ นี่นะครับ พระชัยนะครับ บุทองคำนะครับ บุทองคำนะ เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยพี่เนี่ยบุเขาบุไว้นะ เก่าจริงๆนะพี่นะถ้าสนใจก็ทักมานะครับ เป็นของโบราณนะเป็นพระชัยเก่าๆเลย นะครับ เก็บก่อนเดี๋ยวล่วงหายมันเล็กนะ ต่อมานะครับต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ลงรักถักเชือกนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ต้องเอาไปเอ็กซเรย์นะพี่นะแต่แต่เป็นพระปิดตาแน่นอนนะครับ แต่บางพี่ๆบางท่านนะครับ ต้อง อยากเห็นข้างในด้วยต้องเอ็กซเรย์เอานะครับ ต้องเอาไปเอ็กซเรย์ที่ น่าจะเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรนะสักอย่างนะครับ ที่เขาไปเอ็กซเรย์พระกันนะครับ จะเห็นข้างในนะครับ บางครั้งเอ็กซเรย์มีตะกรุดเสียบอยู่งี้ก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ แล้วก็ถักเชือกแบบนี้นะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ สวยจริงนะพี่นะสวยจริงนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ต่อมามาชมองค์นี้ครับ เป็น หลวงพ่อน้อยหน้าเสือหรือเปล่าครับพี่แบบนี้นะครับ นี่พี่ดูเก่าๆเลยนี่นี่ หลวงพ่อน้อยหน้าเสือหรือเปล่าครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูวิธีการเลี่ยมนี่เก่ากึกเลยนะพี่นะ เก่ากึกเลยนะเลี่ยมแบบวินเทจวินเทจโบราณโบราณเลยนะครับนี่ นะครับอ่าได้มาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆชอบสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ เอาไปแกะกรอบกันเองนะกรอบเก่าๆแบบนี้ผมไม่แนะนำให้แกะเลยนะ เพราะว่ามันจะมีความเก่าความคลาสสิกนะครับ อยู่ในตัวเลยนะ นะครับ ครับสมัยนี้ไม่มีเลี่ยมแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ คนเลี่ยมนะครับ คนเลี่ยมพลาสติกโบราณแบบนี้นะครับ น่าจะไม่อยู่แล้วนะนะครับ มันจะไปสวรรค์กันหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับพี่ๆต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับ นะครับ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับ นี่ นะครับ เป็นเนื้อว่านเก่าเลยนะพี่เป็นเนื้อว่านเก่าเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่พี่ดูเนี่ยเป็นเนื้อว่านเก่าๆเลยนะ นี่ได้มาแบบนี้นะครับ แล้วพระมีความแห้งนะครับ คือว่านี่เนี่ยจะดูเบี้ยวๆอย่างนี้นะพี่เห็นไหมมันจะแอนแอนนะแอนแอนนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเป็นพระเก่านะครับ สมัยก่อนนะ นะครับ พอสร้างมาปุ๊บแล้วก็นำมาตากหรือนำมาอะไรมวลสาร นะครับ เนื้อวงเนื้อว่านอะไรความเก่าอะไรก็เซ็ตตัวนะครับ ก็จะแห้งนะครับ แอนเป็นธรรมชาตินะครับพี่นะเป็นธรรมชาติของ อายุนะครับ เป็นธรรมชาติของอายุพระความเก่านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับ พี่นะหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับ เก่าๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ขุนแผนมาด้วยนะพี่นะขุนแผน กุวัดบ้านกลางนะครับ ขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ นี่พี่ดูนี่ เนื้อนี่พี่นี่ฉ่ำมากเลยนะครับ เนื้อฉ่ำมากเลยนะครับ นี่เนื้อฉ่ำๆนะครับ ขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะครับ เป็นขุนแผนตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ที่ คนเฒ่าคนแก่เล่นกันมานานแล้วนะครับ เป็นขุนแผนยุคแรกๆเลยเนาะพี่เนาะนะครับเนาะเกิดมาก็ต้องได้ยินเลยนะครับ ถ้าเล่นพระนะต้องขุนแผนวัดบ้านกลางนี่สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางองค์นี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นตำรับขุนแผนเมืองไทยเลยนะ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระเนื้อตะกั่วนะพี่ พระเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์นี้ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์หายากเลยนะครับ พิมพ์นี้นะ มีความเก่าความเดิมนะครับ ดูนะครับ มีคราบเหมือนคล้ายๆคราบขี้วัวนะครับ นี่ เหลืองๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ครับ หรือคราบขี้ปวกนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็มีรอยจานนะครับ เป็นตะกั่วเก่านะครับ เป็นคราบขี้ปวกแบบนี้เลยนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้เหรียญเป็นเหรียญโบราณนะพี่นะ เป็นเหรียญ สองสี่หกหนึ่งนะครับ นี่เป็นเหรียญทองแดงโบราณสองสี่หกหนึ่งนะครับพศการสร้างนะครับ นี่นะครับทองแดงเก่าๆเลยนะครับนี่ทองแดงโบราณทองแดงเถื่อนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับที่ระลึกในการสร้างอุโบสถวัดโพธารามนะครับพุทธศักราชนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับพี่นะ นี่ เก่าจริงๆครับ ครับต่อมานะครับ ต่อมาได้หลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์ หลวงปู่ทวดเตารีด เอ นะครับนี่นะครับมีเป็นโขนเรือเลยนะครับนี่ หลวงปู่ทวดเตารีด เอ นะครับพี่หลวงปู่ทวดเตารีด เอ นะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ นี่พี่ดูนี่ คาบเบ้าการหล่อนะครับหลวงปู่ทวดเตารีด เอ นะครับ ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับพี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นะครับนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่มีเส้นแตกนะครับตรงนี้นะครับนี่ คมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับรุ่นแรกนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับสองสี่แปดหกนะครับนี่นะครับ อ่าต่อมามาชมตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่ารักเก่านะครับที่บ้านเกิดเลยนะ อ่ารักเก่าเลยนะพี่ดูรักนี่โอ้โห พี่ดูนี่ มันแป๊ดเลยนะมันแป๊ดเลยนะนี่รักเก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับตะกรุดเก่าๆนะครับ นี่ตะกรุดเก่าๆนะครับนี่ นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่นะครับตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี นะครับทั้งคนเก่าและคนใหม่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวกราบลาพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งคนใหม่และคนเก่านะครับที่รับชมนะครับวันนี้ต้องกราบขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ